สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Freddy World นะ แล้วก็ผมได้ไปเล่นหลังไมค์มาแล้วนะ ก็ มีตัวละครค่อนข้างจะเยอะแล้วนะตอนนี้ นี่คือทีมผมแล้วก็ทีมที่สองเป็นทีมทีมอันโคนั่นเองนะ โอเคไปเริ่มเลยดีกว่า ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปดินแดนที่หกให้ได้นะ
ไป
สุ่มมาได้แฟตแบร์โอเชต
ก่อน let's go
ช่วยใบชู อ่านี่ไงวิญญาณไป เลสดาวแบซิก้าจบ โอเคเดี๋ยวผมขอออกไปก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่
ผมรู้สึกว่ามันแวบๆนะ ใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นยังไงวะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่ด้วย
นะ
ข้ามตอนนี้ไปเลยดีไหม
ตอนนี้
ไม่เอาดีกว่า
เดิมนะครับ เฮ้ยไง ได้กับพิษครับ
เราต้องไปไหนอะนี่ เราต้องไปไหนอะ
ห้องที่สาม
ตรงนี้เหรอ
ยากกว่าเดิมอีก
โอ้โห
ตายเถอะ งั้นเราลงมานี่ไงกับพิษ
ลงลึกมาอีก เอ่มฝั่งนี้กันแล้วกัน
ด้านบนครับ ผมจะลองลงมาด้านล่างดูก่อน เพื่อ เพื่อมาหา
นี่
glitch object ที่สามครับ หมายถึงแบบลงไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าห้ามลงเกินสามชั้นนี่ใช่ไหม
ขึ้นไปเออ
ถ้าเราลงไปสามชั้นจะเป็นยังไง
นี่ไงรีส
ดูนะครับ ดูนะแต่ว่าตอนนี้ทาง
ชอบเพลงมันดีนะ
ตาจะบอดแล้วนะครับตรงนี้มีทางไปสองชั้นฮะ
ผมตอนนี้ผมกำลังดูพี่แบมซ่าอยู่นะ
ชั้น
ผมก็เลยเข้าตามพี่เขามาเลย
แย่แล้วไง
นี่ไหม
แคปก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ใช่ โอ้โห มีอีกที่หนึ่งนะก็คือด้านบนนี้นะยังไม่ได้ไปที
น่าจะ ชั้นครับ
เอ๊ะ
ไป
ไปก่อน ติด
ตรงไหน อ่านี่ไง
อ้าว ไม่ใช่ นี่ไงผมเจอแล้ว โอ้โห
เอ้า ไปต่อไม่ได้ครับ งั้นเราต้องไป
เห็นเหมือนจุดด้านบนนะ
ซ้าย
ไปไม่ได้อีก ไปทางนี้สินะ
ซ้าย
ลายตาชิบหายเลยตาจะบอดแล้วเนี่ยตอนนี้ ตาผมตอนนี้เป็นแค่สีดำกับสีแดง ไม่ใช่สีดำกับสีขาวแล้วเนี่ย
แบบ
โอเค เขาบอกว่าห้ามลงเกินสามชั้นนะ อย่างที่ผมดูในแฟลตแบร์นะโอเค ถ้าลงเกินสามชั้นจะเป็นยังไงวะ เผื่ออาจจะได้ Easter egg ก็ได้ ไม่ใช่สิเผื่อจะได้ achievement ก็ได้หรือว่าถ้วยอะไรแบบนี้ เออ ทางนี้เหรอ มันมีแค่ทางเดียวแหละ Let's go นี่ไง Let's go แบม สวัสดีแมงเกิลมีอะไรขายบ้าง โอ้โห ไปอย่างนี้เลย เซ็ต ได้เวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะต้องฟาร์มห่วยเอ้ย โอเค มาเล่นเลย ตอนนี้ก็ หาตัวตีไปก่อน ฟาร์มเลเวล ฟาร์มเวลนะ โอ้มาถึงก็เจอเลย เกิล แบพิซซ่า อ่าแก โอ้โห ตายเลย คือวันนี้ไม่ได้เจอเพื่อนใหม่เลยใช่ไหม คลิปใส่หรือยังวะ คลิป เอ่ม เอ่ม หาเพื่อนอะ ก็ใส่เลยนะไฟล์ character โอเค เดินหามอนตีต่อ โอ้โห ไอไปทู อ่าหายไป นี่ ไอตัวนี้มาเลยด้านล่างแบทพิซซ่า เย้ ไม่เจอตัวใหม่เลยเหรอสวัสดีแปะ โหกล่องแดงสองกล่องอยู่ใกล้กัน อ่ะฮะ โอเคช่างเปิดแบนไปก่อน บอสใช่ไหม มา ไปทู เมมิกอะไรสักอย่างที่อยู่ด้านล่างแบพิซซ่าโคตรกากเลยบอลนี้กากกว่ามอนบางตัวอีก จัมแก ตันไป มาไบทูแตก โอเค เคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอ่มก็มา วิธีการ แปล นะ ก็โอเคงั้นก็ บ๊ายบาย ไปเลย เดี๋ยวรอก่อน โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวนะ สมินแฟตแบร์อีกฝั่งหนึ่งนะ ไปยืนได้ยังไงตรงนั้นน่ะโอเคนะช่างมันเถอะโอเคก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันได้ด้วยนะและนั่นชิปอะไร มึงขัดขวางกูอะไรกันนะกันกันนะกันนะไม่ไปกินมาเลยมาสลัดไป สลัดไปกิน ระเบิดไปซะ โดยใช้ท่าบอลลูน เอ่อจัมแก่ไม่ติด จัมแก่ แตกสักที โอ้โห อัพมาหนึ่งเวลเลย โอเค นี่คลิปอะไรอยากดู auto regen auto regen ฮิวเลือดแบบ regen เหรอ โอเค นั่นก็สำหรับวันนี้ก็เราไว้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้ก็บ๊ายบาย